ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ พี่น้องเราจะมากินนะคะ แกงบักอึนะคะ แกงเนื้อใส่บักอึพี่น้องนี่นี่ โอ้ยอย่างแซ่บอย่างแซ่บนะคะ แกงคั่วนะคะ แกงคั่ว ฟักทองนะคะ กับเนื้อนะคะเพื่อนเนาะเมนูโปรดนะคะ ใส่บักอึนะคะนี่ ฟักทองแซ่บแซ่บพี่น้อง มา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 พี่น้อง เว้าหลายย่ายห้างพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อนนี่นะ เมนูโปรดนะเพื่อน อาหารเย็นนะคะ มื้อเย็น พี่น้องเอ้ยกินข้าวหลายนะคะ บ่ค่อยได้กินข้าวนะคะ กินแต่ช่วงเย็นมื้อเดียวก็เลยกินเยอะนะคะ แซ่บ อยากสิกินแกงเนื้อใส่บักเขืออยู่แต่ว่า มันบักเขือมัน ใหญ่บ่ทันพี่น้องมะเขือ ใหญ่บ่ทันพี่น้อง แกงยางแซ่บยางแซ่บ เป็นเนื้อติดมันนะที่ซื้อมาวันนั้นนะเพื่อน ซื้อมา46เหรียญน่ะ แล้วก็ทำผัดกะเพราไปแล้วนะคะ ทีหนึ่งเนาะผัดกะเพราไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แกงเนื้อนะคะ แล้วก็แกงนี้นะคะ แล้วก็ เมนูต่อไปจะทำสเต็กนะคะ สเต็กเนื้อเนาะเพราะว่าวันนี้ซื้อครีมมาแล้วนะคะ ครีมแล้วก็เห็ด แชมปิญองมาแล้วเนาะ พี่น้องยางฮ้อนยางฮ้อนบักอึยางฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลวกปาก ฟักทองนี่สุดยอดนะความร้อนนะคะ ตากระตุกพี่น้อง ตากระตุกข้างนี่นะสิเป็นหยังพี่น้อง สิถือเลขบ่ ซื้อลอตโต้ไว้หนึ่งใบเนาะยังไม่ได้ตรวจนนเพื่อน ฟักทองนี่ ได้มาฟรีเนาะลูก ขนาดนี้เลยได้มาฟรีพี่น้อง วันนี้พี่ใบก็เฉาะ เฉาะแล้วก็แกงนะ แล้วที่เหลือก็จะทำ pumpkin soup tomorrow นะคะพรุ่งนี้จะทำซุปฟักทองนะซุปอันฝรั่งพี่น้อง ซุปฝรั่งให้สามีกินนะ บางอย่างบางของบางอย่างได้มาก็ไม่ได้ซื้อเนาะเพื่อนเนาะบางอย่างเราก็ได้มา ฟรีพี่น้องก็มี ฟรีมีซื้อนะเป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ